สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์ และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZU ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้ พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ หอการค้าจังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมคณะกรรมการหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หอการค้าไทยครั้งที่ 3/2567 ค่ะ เมื่อวันที่ 25 มิถุนายน 2567 เวลา 9 นาฬิกาค่ะ ณ ห้องศรีลำดวน 1 โรงแรมศรีลำดวน อำเภอเมืองศรีสะเกษ นายอนุรัตน์ ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษกล่าวต้อนรับและบรรยายพิเศษในหัวข้อ การสนับสนุนการยกระดับเมืองและกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืนจังหวัดศรีสะเกษต่อหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทย ในการประชุมคณะกรรมการหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ หอการค้าไทยครั้งที่ 3/2567 ระหว่างวันที่ 24-25 มิถุนายน 2567 โดยมีนายสวาท ธีระรัตนนุกูลชัย รองประธานกรรมการหอการค้าไทย และประธานหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กล่าวเปิดการประชุม พร้อมด้วยนายสมเกียรติอนุราช กรรมการกิตติมศักดิ์หอการค้าไทย นายมงคลตันสุวรรณ กรรมการรองเลขาธิการหอการค้าไทย และเลขาธิการหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษคณะผู้บริหารหอการค้าภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้บริหาร YEC หัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด และผู้ที่เกี่ยวข้องร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ ประธานหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า หอการค้าจังหวัดได้มีส่วนร่วมกับหน่วยงานภาครัฐ ภายในจังหวัดศรีสะเกษจัดทำแผนงานโครงการต่างๆ จะเห็นได้ว่าหากจะให้การดำเนินงานบรรลุตามวิสัยทัศน์ได้นั้น ทุกภาคส่วนจะต้องเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงาน และผลักดันให้บังเกิดผล รวมถึงเสนอประเด็นปัญหาต่างๆ ให้คณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจ พื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือได้รับทราบ และนำเสนอต่อหอการค้าไทยพิจารณาแก้ไขต่อไป และสิ่งที่สำคัญของหอการค้าจังหวัด คือเครือข่ายและความร่วมมือ จะเห็นได้ว่าทุกวันทุกท่านในที่นี้ เป็นเครือข่ายที่เข้มแข็งที่สุดของภาคเอกชนของเรา และมีความร่วมมืออย่างแน่นแฟ้น และมีความใกล้ชิดซึ่งกันและกันทำให้การทำงานของเรามีความสะดวกรวดเร็ว จากการที่ทุกท่านภายในองค์กรหอการค้า ได้ร่วมคิด ร่วมทำร่วมแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้สำเร็จไปด้วยดี นายรัฐวิทย์ อังคสกุลเกียรติ ยังได้กล่าวถึงการขับเคลื่อนกิจกรรมของหอการค้าจังหวัดศรีสะเกษอีกว่า จังหวัดศรีสะเกษได้กำหนด 10 อเจนดา การขับเคลื่อนวาระจังหวัดศรีสะเกษเพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษ โดยเราต้องเริ่มหาแบรนด์ให้กับจังหวัด ว่าจังหวัดของเราจะมีแบรนด์เป็นอะไร ซึ่งถ้าสมัยก่อนถ้าพูดถึงจังหวัดศรีสะเกษก็ต้องยอมรับว่าเรามีแบรนด์เพียงแค่สินค้าทางการเกษตร ในช่วงเวลา 10 ปีก่อนหน้านี้ เราได้สร้างแบรนด์ตัวเองขึ้นมาที่จังหวัดศรีสะเกษก็คือเรื่องของเมืองกีฬาสปอร์ตซิตี้ โดยดร.ศิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ โฆษกประจำกระทรวงศึกษาธิการ และนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดศรีสะเกษเป็นแม่งานในการขับเคลื่อนทำให้ทุกคนเห็นว่าศรีสะเกษของเราเป็นเมืองเอ็กซิบิชันเป็นเมืองที่มีโครงสร้างพื้นฐานทั้งสิ่งปลูกสร้าง แล้วก็ทรัพยากรมนุษย์ที่พร้อมในการดูแลในการจัดกิจกรรมเรื่องของกีฬา และแบรนด์ต่อมาที่เราได้ร่วมผลักดันในช่วง 3 ปีนี้ก็คือ ในเรื่องของเศรษฐกิจสร้างสรรค์ เราให้ความสำคัญในเรื่องของการที่เราจะมุ่งพัฒนาเมืองจังหวัดศรีสะเกษของเรา ไปสู่การเป็นเมืองดนตรีและเป็นเมืองภาพยนตร์ เราได้มีการวิเคราะห์ฐานทุนต่างๆของเมือง รวมเป็นจุดแข็งจุดอ่อน แล้วก็แนวทางในการนำเสนอเรื่องขอรับการสนับสนุนจากภาคราชการและก็รัฐบาลในอนาคต ส่วนเรื่องที่ 3 ที่เราจะมุ่งเน้นในการพัฒนาก็คือ เรื่องการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยว แต่แหล่งท่องเที่ยวก็คงไม่ใช่แหล่งท่องเที่ยวธรรมดา มีวาระหนึ่งซึ่งหอการค้าเรากำลังจะผลักดันอย่างจริงจังก็คือ การพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวในเชิงโบราณคดี ซึ่งตนคิดว่าสิ่งนี้ถ้าเราสามารถผลักดันได้ ไม่ใช่จะเป็นประโยชน์แต่เพียงแค่จังหวัดศรีสะเกษจังหวัดเดียว แต่อารยธรรมภาคอีสานของพวกเราทั้งก้อน จะถูกยกระดับขึ้นด้วย วันนี้ศรีสะเกษเราก็จะได้เริ่มในประเด็นนี้ และประเด็นที่ 4 ก็คือสินค้าเกษตร ซึ่งเป็นรากฐานของพี่น้องประชาชน และสินค้าโอท็อปรวมถึงโคเนื้อโคนม เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องที่เราจะลืมไม่ได้ เพราะถือว่าเป็นกระดูกสันหลังหลักของพวกเราชาวภาคอีสาน แล้วก็ชาวจังหวัดศรีสะเกษอีกด้วยค่ะ